สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สติวภาคกเนาะนะครับ วันนี้ก็มาที่ข้อสอบข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ถึง สี่สิบ เนาะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของข้อสอบแบบ Picture and Sign นะครับ ข้อสอบแนวนี้นะครับ เพิ่งมามีปีแรกนะครับ เอาจริงๆเนี่ย ถ้าถามว่าเรื่องของรูปภาพหรือสัญลักษณ์เนี่ย เคยมีมาแล้วนะครับ แต่ว่ารูปภาพและลักษณะมาถามว่า เฮ้ย เขากำลังทำอะไรกันเนี่ย เพิ่งมีปีนี้เป็นปีแรกนะครับ และคาดว่าปีนี้ก็ ก็ไม่น่า ไม่น่าจะขาดในส่วนของ part นี้ไปนะครับ เพราะเป็น part ที่หลายคนก็เอาไว้เก็บคะแนนได้เลย แต่ก็อยากจะชวนมาดูกันให้ดีๆนะครับ หลายคนเนี่ยมั่นใจว่า part นี้เก็บคะแนนเต็ม แต่ผลปรากฏออกมาคะแนน เฮ้ย ทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ อาจจะเป็นเพราะอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ในคลิปนี้เนาะนะครับ มาดูที่ภาพภาพแรกนะครับ ภาพก็จะมีมาให้แบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าในข้อสอบเนี่ยจะเป็นแบบสีหรือว่าเป็นแบบขาวดำเนาะนะครับ แต่ก็เป็นภาพที่เราสามารถตีความได้นะครับ โอเคครับ ข้อ สามสิบเอ็ด นะครับ เป็น best describe for the pictures นะครับ เจอคำถามแบบนี้ไม่ต้องงงครับ มันเป็นคำถามที่ถามว่าคุณจะอธิบายภาพนี้ว่าอย่างไรนะครับ อะไรคือคำอธิบายที่ดีที่สุดสำหรับภาพนี้นะครับ ข้อ A ครับ they are looking at the experiment they are looking at the experiment นะครับ แปลว่าพวกเขาเนี่ยนะครับกำลังมองไปที่นะครับนะครับกำลังมองไปที่ มองไปที่การทดลองทดลองนะครับสำหรับข้อ A เนาะนะครับ แต่ข้อ B นะครับ ข้อ B บอก they are sitting at the table they are sitting at the table นะครับ ก็คือบอกว่าพวกเขานั่งอยู่นะครับ เออ ไอข้อ A นี่ดูน่าสนใจว่าเออมันมองไปที่การทดลองว่าเป็นไปได้ทุกคนมองไหมอ่ะมองนะครับนะอ่ะมันก็ดูน่าสนใจนะครับ แต่พอมาเป็นข้อ B they are sitting at the table นะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเวลาจะเจอข้อสอบประเภทนี้นะครับ ผมจะแนะนำไปเลยนะครับว่าขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับ เราต้องเช็คนะครับ ถึงแม้มันจะจริงแต่มันต้องจริงทั้งหมดนะครับ ข้อสอบเนี่ยแนวนี้นะครับ ข้อสอบแนวนี้นะฮะเราต้องเช็คให้ครบทุกด้าน สมมุติในนี้มีคนสี่คนให้แบ่งวงกลมเป็นสี่ด้าน อันนี้ผมทำเองนะ ไปจริงๆไม่ต้องถึงขั้นแบ่งขนาดนี้ก็ได้นะครับ ให้แบ่งวงกลมเป็นสี่อันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราดูครับ they are looking at the experiment นะครับ ในข้อ A ข้อ A ใช่ไหมฮะ ทุกคนพวกเขามองไปที่การทดลองนะครับ คนที่หนึ่งมองไหมมองอ่ะคนที่สองมองไหมมอง คนนี้มองนะครับ ทุกคนมองหมดเลยอ่ะแปลว่าข้อนี้น่าสนใจนะครับ มาที่ข้อ B they are sitting at the table นะครับ บอกว่าพวกเขากำลังนั่งอยู่นะครับ they are sitting at the table กำลังนั่งอยู่ไอ้คนนี้อาจจะยืนอาจจะนั่งอ่าคนนี้อาจจะนั่ง แต่คนนี้ไม่นั่งแน่ๆถูกไหมฮะ ข้อ B เพราะฉะนั้นข้อ B จะไม่เป็นคำตอบนะครับ ถ้ามีผิดแม้แต่คนเดียว แปลว่าข้อนี้ไม่สามารถเป็นคำตอบเราได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองเผินๆว่าเฮ้ยก็ดูเหมือนจะนั่งเออแล้วต่อให้มีคนเดียวที่ยืนนะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ผิดนะครับ ข้อ C ครับ they are wearing white lab coat นะครับ they are wearing white lab coat นะครับ ข้อนี้ใครแปลไม่ได้ถือว่าคุณโชคดีนะครับ เพราะมันเป็นข้อหลอกนะครับ เขาบอกว่าพวกเขากำลังใส่ครับกำลังสวมใส่เสื้อแลบสีขาว เออ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มีหนึ่งคนใส่ แต่ที่เหลือไม่มีใครใส่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ C ก็ยังไม่ใช่คำตอบเนาะนะครับ อ่า โอเค ต่อไปข้อ D ครับ ข้อ D บอก they are smiling in a science lab นะครับ พวกเขากำลังยิ้มอยู่นะครับกำลังยิ้มอยู่ที่แลบทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ ถามว่าจริงไหมเออ คนนี้ยิ้มเว้ย อาจารย์ยิ้มเด็กยิ้ม คนนี้มันไม่ถึงกับยิ้มนะนะฮะ คนนี้ก็ยังไม่ถึงกับยิ้มอ่ะนะครับ แต่ดูแววตาอาจจะยิ้มอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีแม้แต่คนเดียวไม่สามารถเป็นคำตอบได้ ข้อนี้ข้อที่เป็นถูกทั้งสี่ข้อมีเพียงข้อ A นะครับอ่านะครับ นี่คือวิธีการเลือกคำตอบนะครับ รูปภาพนะครับ ถ้าเป็นการบรรยายได้ดีที่สุด เขาหาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องถูกต้องทั้งหมด มันจะต้องบรรยายทุกคนในภาพได้หมดนะครับ ข้อ A ถูกต้องนะครับอ่ะข้อ สามสิบสอง ครับ เป็นภาพเด็ก สาม คนกำลังอ่านหนังสือนะครับ What is the best describe for the picture? A they they are having a picnic นะครับ ข้อ A เขาบอกว่าเขากำลังมีกำลังปิกนิกกันอยู่โอ้ปิกนิกนี่ก็คือลักษณะของการแบบไปนั่งจอยอยู่สบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือปิกนิกอาจจะมีอาหารมากินด้วยนะครับ ข้อ B ครับ they are playing games นะครับ they are playing games ข้อ B ก็ไม่น่าใช่คำตอบอย่างแน่นอนเนาะนะครับ เพราะไม่มีเกมอย่างนี้เลยนะครับ ข้อ C ครับ they are painting a picture นะครับ painting a picture ก็คือระบายสีนะครับ อันนี้ใช้หลักการเดิมนะครับ ต่อให้เนี่ย สมมุติเราซูมเข้าไปแล้วเด็กคนนี้อาจจะระบายแต่คนอื่นมันไม่ได้ระบายอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่มีทางเป็นคำตอบได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อ D ครับ they are sitting on the floor นะครับ พวกเขากำลังนั่งอยู่นะครับ บนพื้นกำลังนั่งอยู่บนพื้น เพราะฉะนั้นข้อ D จะเป็นข้อที่ตอบได้ถูกต้องที่สุดครับ ข้อ A ที่ไม่ผิดตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าบางทีการปิกนิกก็ไปนั่งกันได้ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเราเจอข้อที่ดีกว่าที่มันสามารถบรรยายได้ทั้ง หนึ่ง สอง และ สาม เนี่ยนะครับ ให้เลือกข้อนั้นไปเลยนะครับ โอเค ข้อ สามสิบสอง they are sitting on the floor นะครับ ตรงนี้ผมสังเกตเห็นนะครับ อันนี้คือข้อสอบจริงๆเลยนะครับ ทั้งรูปภาพที่ผมเอามาเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็อันเนี้ยอันเนี้ยนะครับ หลายคนที่ไปเข้าสอบเนี่ยยืนยันว่าภาพนี้ออกเลยนะครับ และก็คำตอบก็ประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันมีโครงสร้างอยู่ สอง ข้อนี้จะมีโครงสร้างคล้ายๆกันนั่นก็คือ subject บวก verb นะครับ ทำไมครับ subject บวก be ครับ บวก verb ing นะครับ ใช่ไหมครับ they บวก are บวก smiling they บวก are บวก sitting อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งสองข้อนี้นะครับ ทั้งสองข้อนี้มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขากำลังสื่อว่า เฮ้ย ถ้าจะบรรยายภาพเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้ present con นะครับ ตรงนี้ถามว่ารู้เรื่อง tense ไปทำไมรู้ รู้ไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าทุกข้อเนี่ยมันกำลังทำหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรโฟกัสมันคือกริยานะครับ อย่าไปโฟกัสว่า are เฮ้ย are เป็นอยู่คือปุ๊บเราจบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้โฟกัสไปที่นี่ ing ing ทั้งหลาย sitting looking อ่ะอะไรมันจะใกล้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ โอเคครับ ข้อถัดมาเป็นภาพผู้หญิงเล่นคอมพิวเตอร์เนาะนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ What is the best describe for the picture? A she is talking on a phone นะครับ เธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่านะครับ ไม่น่าใช่นะครับ talking on a phone นะครับ คือบางคนบอกว่า เฮ้ย มันอาจจะมีหูฟังสอดอยู่ในนี้ แล้วเธอกำลังคุยอยู่นะครับ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะ อย่าไปคิดแทนนะครับ ข้อสอบเนี่ย ถ้าเขาอยากให้เรากาเนี่ย ภาพมันจะต้องชัดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ A ไม่ใช่ละหนึ่งนะครับ ข้อ B ครับ she is watching television นะครับ ไม่มีทีวีปรากฏอยู่ในภาพเลยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ B ก็ไม่ใช่นะครับ she is watching ข้อ C she is using her computer นะครับ เออ ข้อนี้ดูจากใกล้เคียงที่สุดผมวงไว้ก่อนเลย แต่ก็ต้องไปดูข้อ D ก่อน she's reading a book นะครับ เธอกำลังอ่านหนังสือนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่น่าใช่คำตอบนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันใช่มันต้องชัดนะครับ ถ้ามันใช่มันต้องชัดนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยอ่านเดี๋ยวนี้สมัยนี้ทันสมัยอ่านในอ่าอ่านในโน้ตบุ๊กได้ไหมนะครับ ก็จริงนะครับ แต่ว่าข้อ C มันไม่ชัดกว่าหรออย่างเงี้ยนะครับอ่ะมาต่อกันนะครับ โอเค ดูจากภาพครับในภาพข้อนี้ สามสิบสี่ นะครับ บางคนอาจจะกำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ พร้อมกับดูบอลเกาหลีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เนาะนะครับ ถ้าใครดูตามไปติดๆเนี่ยนะครับ ก็จะชนกับฟุตบอลคัดเลือกนะครับ เกาหลีจบไลฟ์เนี่ยก็ต้องไปนั่งดูเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ข้อ สามสิบสี่ ครับ เป็นภาพนักฟุตบอลยืนเรียงรายครับ ข้อ A ครับ they are playing with the ball นะครับ บางคนเห็นข้อนี้ปุ๊บกาทันทีนะครับ คุณผิดนะครับ ข้อนี้เนี่ยตั้งใจเอามาหลอกเต็มที่เพราะอะไรฮะ they are playing with the ball นะครับ แปลว่าเล่นบอล บางคนบอกเอ้ามันก็แปลว่าเล่นบอลไง นักบอลไม่เล่นบอลแล้วจะทำอะไรใช่ไหมฮะนะครับ แต่พวกเขาไม่ได้กำลังเล่นนะฮะนี่ครับผมที่ผมบอกไว้ว่า present continuous บอกเหตุการณ์ที่กำลังทำแต่เขาไม่ได้กำลังทำครับ ข้อนี้เลยผิดทันทีนะครับ ข้อนี้อยากให้เช็คดีๆนะครับ ก่อนที่จะกานะนะครับ ไม่ใช่คำตอบ ข้อ B ครับ they are in a football field นะครับ ข้อนี้แปลว่าพวกเขาอยู่ในสนามฟุตบอลเอ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับ เก็บไว้ก่อน They are at the beach นะครับ the beach คือชายหาดหรือทะเลนั่นเองนะครับ They are at the beach นะครับ ก็ดูจะไม่ใช่คำตอบนะนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อ D they are in the classroom นะครับ เขาอยู่ที่ห้องเรียนนะครับ ก็ไม่ใช่คำตอบเหมือนกันเนาะนะครับ และกาไปเลยครับข้อ B นะครับ ใครโดนหลอกที่ข้อ A ไม่ต้องเสียใจนะครับ ให้จำไว้ให้ดีโครงสร้างแบบ present con นะครับ ถ้ามันจะมา มันต้องกำลังทำสิ่งสิ่งนั้นจริง ๆ นะครับ เช่นเนี่ย she is using เนี่ยนะครับ เธอกำลังใช้คอมใช้อยู่จริงไหมอ่ะนะครับ ใช้อยู่จริงอ่ะนะครับ ใช้ได้นะครับข้อก่อนหน้านี้อะไรนะ ข้อก่อนหน้านี้ reading ใช่ไหม they are reading นะครับ ทุกคนก็อ่านนี่ทุกคนช่วยกันอ่านหมดนะครับ มองไปที่หนังสือใช้ได้นะครับ หรือ they are looking เห็นไหมนะครับ ทุกคนก็มองไปที่การทดลองทุกคนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามีโครงสร้างแบบ present con หรือ subject บวก verb to be บวก ing เนี่ยนะครับ เช็คก่อนนะครับว่าทั้งหมดนั้นกำลังทำอยู่หรือไม่นะครับ ต่อมาข้อ สามสิบห้า ครับ ก็ยังเป็นข้อสอบแนวเดิมนะครับอ่ะเป็นรูปเด็กคนนี้เนาะนะครับ มาดูที่คำตอบครับ she she's writing นะครับเป็นผู้หญิงนะไม่รู้ผู้หญิงหรือเปล่า she's writing on the notebook นะครับ เธอกำลังเขียนลงบนสมุดนะครับอ่าอันนี้ดูจะใกล้เคียงมากเลยเนาะแต่ไปดูข้ออื่นก่อนนะครับ เพราะถ้ามีสังเกตเห็นคำว่า best เมื่อไหร่นะครับ แปลว่าอันไหนอธิบายได้ดีที่สุดนะครับ มันอาจจะมีอธิบายได้ดีกว่านี้ หรืออาจจะไม่มีเนาะนะครับ ต่อมาข้อ B ครับ she is sleeping on the desk นะครับใช่ไหมเนี่ย โอ้ถ้าคนหลับมันน่าจะชัดกว่านี้นะนะครับ ไม่น่าใช่ She is eating lunch นะครับ เธอกำลังทานข้าวอยู่นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ข้อ D บอก she's erasing her writing นะครับ erase นะครับคำนี้หมายถึงลบนะครับ เธอกำลังลบเนาะ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้ฮะ erasers นะครับ eraser คือยางลบนั่นเองนะครับ แต่ erasing นะครับ she's erasing หมายถึงกำลังลบอยู่นะครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็จะกลับไปอยู่ที่ข้อ A ครับ she's writing นะครับ โอเคอ่ะจบในส่วนของคำบรรยายภาพเอาภาพแบบว่าให้เรามาบรรยายเนี่ย best describe นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่นั่งติวไปพร้อมกับผมวันนี้ได้เทคนิคคร่าวๆไปใช้เนี่ยนะครับ จะไม่ตกมาตายนะครับ โอเค ทีนี้มาดูข้อสอบแบบรูปภาพเหมือนกัน แต่เป็นรูปภาพชนิดที่เรียกว่า sign นะครับ หรือป้ายสัญลักษณ์นั่นเองนะครับ ข้อนี้ครับแหมจริงๆ ภาพเห็นเนี่ยก็พอจะรู้ละนะครับ แต่ดันไปเจอคำว่า slippery นะครับ slippery floor นะครับ ก็คือแปลคำนี้ไม่ออกใช่ไหมฮะคำนี้เนี่ยแปลว่าลื่นนะฮะ ระวังลื่นนะครับ ระวังพื้นลื่นนะครับ พื้นมันไม่ได้ลื่นนะ แต่เรานี่แหละจะไปลื่นพื้นมันนะครับ เขาบอกว่า what should you do after seeing this sign keyword อยู่ตรงนี้ฮะ หลังจากเห็นสัญลักษณ์อันเนี้ย เราควรทำอะไรครับ ข้อ A ครับ wait for janitor to clean up นะครับ รอให้ภารโรงนะครับมาหรือแม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดเสียนะครับ หรือข้อ B ครับ run quickly เลยวิ่งไปเร็วๆเลยนะครับ หรือข้อ C walk carefully อ่านะครับ หรือข้อ D ครับ dance on slippery floor นะครับ ก็เต้นไปสิโอ้ก็เต้นไปเลยสิจ๊ะเนาะเออนะครับ ข้อนี้ตอบอะไรฮะ จริงๆ ข้อนี้มีใกล้เคียงก็คือข้อ A กับข้อ C ใช่ไหมฮะ รอคนมาทำความสะอาด หรือบางคนอาจจะเดินไปได้เลยนะครับ ซึ่งข้อนี้ถ้าถูกต้องที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นข้อ C มากกว่าเนาะนะครับ ก็คือเดินเนาะป้ายมันเตือนอะนะครับ เราไม่รู้หรอกว่า janitor จะมา clean up เมื่อไหร่นะครับ หรือบางทีอ่ะมันเป็นป้ายที่ตั้งไว้ใครเคยเข้าห้องน้ำสาธารณะนะครับ หรือในปั๊มหรืออะไรก็ตาม มันจะมีป้ายตั้งไว้ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันเป็นการทำความสะอาดไปแล้วนะนะครับทำความสะอาดไปแล้ว แล้วบอกว่าเฮ้ยระวังพื้นลื่นเพราะเพิ่งถูไปไงเพิ่งขัดไปอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ A น่าจะไม่ใช่คำตอบที่ที่ถูกที่สุดนะครับ โอเคเห็นป้ายแบบนี้ให้เดินอย่างระมัดระวังนะครับ careful ระมัดระวังครับ carefully เดินอย่างระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับป้ายชนิดนี้เนาะนะครับ ใครอ่านหนังสือไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าป้ายมีหลายชนิดนะครับ ป้ายชนิดนี้เนี่ยจริงๆส่วนใหญ่จะใช้เป็นสีแดงนะนะครับ จะใช้เป็นสีแดงนะครับ เราเรียกป้ายแบบนี้ว่า warning ครับ warning หรือป้ายป้ายเตือนนะครับ W A R N นะครับ เป็นป้ายที่มีไว้เตือนนะครับ เขาบอกว่า no lifeguard on duty คำว่า on duty คำนี้นะครับ มีความเป็นความหมายว่าอยู่ในหน้าที่อ่านะครับ แปลตรงๆก่อน อยู่ในหน้าที่นะครับ ไม่มี lifeguard อยู่ในหน้าที่นะครับ swim at your own risk นะครับ swim at your own risk นะครับ ก็คือบอกให้ว่ายน้ำนะครับ your own risk นะครับคำนี้เนี่ยนะครับ มีความหมายว่าแปลตรงๆนะ แปลตรงๆก่อนนะครับว่า ด้วยความเสี่ยงของคุณเอง risk แปลว่าความเสี่ยง โดยความเสี่ยงของคุณนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ แต่แปลจริงๆเนี่ยก็คือไม่มี lifeguard อยู่ในหน้าที่ตอนนี้นะครับ ให้คุณว่ายน้ำอย่างระมัดระวังนั่นเองนะครับ แปลแบบดีๆหน่อยนะครับ ทีเนี้ยข้อนี้ไม่ได้ถามละนะครับ เมื่อกี้keyword อยู่ที่ after seeing this sign จะทำอะไรใช่ไหมครับ ข้อนี้เขาบอกว่าไม่ได้ถามว่าหลังจากเจอป้ายจะทำอะไร แต่เขาถามว่า where ครับโอ้เห็นอันนี้นี่คือต้องรีบมองให้ชัดเลยนะว่า where คุณจะเห็นป้ายนี้ที่ใดครับ ระหว่างข้อ A ครับ in a museum นะครับ พิพิธภัณฑ์ อ่ะพิพิธภัณฑ์เนาะนะครับ ข้อ สอง ครับ in a playground นะครับ สนามเด็กเล่น หรือข้อ C ครับ in a swimming pool นะครับ ที่สระว่ายน้ำนะครับ หรือข้อ D in gallery art นะครับ ก็คือที่อะไรอะ gallery art ก็คือสถานที่ที่ไปชมรูปอะนะครับ เราไปชมรูปภาพอะไรคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ แต่เป็นพิเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพนะครับ เป็นแกลเลอรี่นั่นเองนะครับ ทีเนี้ยมีคำว่า swim จริงๆ keyword มันอยู่ที่คำว่า swim ใช่ไหมฮะมี swim ครับ อะไรมันจะใกล้เคียงสุดก็ต้องเป็น swimming pool นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แม้เป็นทรายเนี่ยจริงก็ไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่เขาพยายามจะไม่เอารูปภาพมานะเขาจะพยายามเอาตัวอักษรมา แต่ผมไปค้นมาแล้วนะครับ ภาพนี้คือภาพที่ออกสอบเลยนะ มีคนลื่นด้วยนะครับ และก็ใช้คำนี้เลย slippery floor โอเคนะครับ มาดูข้อนี้ครับ อันเนี้ยหลายๆคนน่ะตอบไม่ได้นะครับเนาะเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไม่รู้จักคำว่า littering นะครับ ใครที่ไม่รู้จัก littering นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับ เราจะรู้ละนะครับ littering นะครับ หมายถึงทิ้งขยะครับนะครับ no littering จึงหมายถึงห้ามทิ้งขยะครับจริงมองภาพบางคนอาจจะมองภาพออก บางคนมองภาพไม่ออกนะครับ ข้อสอบจริงอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีนะครับ สืบทราบมาว่ามีนะครับเออนะครับ มีภาพนี่ก็สบายเลยเนาะบางคนก็ไปมองอย่างอื่นได้ไหมว่า ห้ามเก็บขยะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คงไม่ใช่นะครับอ่ะมาดูครับ เขาถามข้อนี้เขาถาม meaning ครับ ความหมายของ sign นี้คืออะไรนะครับ ข้อ A don't go there นะครับ อย่าห้ามไปแล้วกันห้ามไปนะครับ ข้อ B ครับ keep the place clean นะครับ keep the place clean นะครับ หมายถึงว่ารักษาความสะอาดอ่านะครับ หรือข้อ C ครับ throw trash here นะครับ throw trash here หมายถึงว่าให้ทิ้งขยะตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้คือที่ทิ้งขยะนะนะครับ ข้อนี้ก็ไม่น่า ไม่น่าใช่เนาะนะครับ หรือข้อ D ครับ don't play in this area นะครับ อย่ามาเล่นในพื้นที่นี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่จะใกล้เคียงที่สุดนะครับ จะเป็นข้อไหนฮะ ข้อ A ห้ามไป ข้อ B รักษาความสะอาด ข้อ C throw trash here ทิ้งขยะตรงนี้นะครับ ข้อ D ห้ามเล่นเนาะนะครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ B ครับนี่นะครับ รักษาความสะอาดนั่นเองนะครับเออนะครับ หรือข้อนี้เนี่ยข้อ C เนี่ยถ้าจะปรับนิดนึงก็สามารถเป็นคำตอบได้คือ don't throw trash here นะครับอ่าขอโทษที เราไม่ต้องลบนะนะครับ เติม don't เข้าไปข้างหน้า don't throw trash here นะครับ ก็สามารถเป็นคำตอบของข้อนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ต่อมาข้อที่ สามสิบเก้า ครับ please flush after using นี่นะครับ ข้อนี้นะครับ มาแบบนี้เลยนะ อันนี้คือสัญลักษณ์นี้เลยนะครับ มีข้อความของมันออกมาด้วยนะครับ please flush after using นะครับ มีคำว่า flush นะครับ เออ นะครับ มีคำว่า flush flush คำนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการกดชักโครกครับ อืม กดชักโครกครับ คำนี้เลยนะ มันจะใช้คู่กับชักโครกเลย flush after using นะครับ ข้อนี้เขาถามอีกแล้วครับว่า where นะครับ ที่ไหนล่ะครับที่จะเห็นทรายนี้นะครับ ให้กดชักโครกเนี่ยนะครับ ข้อ A ครับ in gymnasium ครับ ข้อ B ครับ in a canteen ข้อ C in a kitchen ข้อ D in a toilet นะครับ ก่อนอื่นมาแปลก่อนนะครับ gymnasium นะครับ หมายถึง เขาเรียกว่าอะไรอะโรงยิม เออ นะครับ โรงยิมใหญ่ๆอ่ะ ที่เป็นใหญ่ๆเราจะใช้คำว่า gymnasium นะครับ ต่อมาครับคำว่า canteen หมายถึงโรงอาหาร นี่นะครับ โรงอาหาร หรือข้อ C kitchen ครัวครับ ให้กดด้วยหลังใช้นี่นะครับ ไม่น่าใช่ และข้อสุดท้าย toilet นะครับ คิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ นั่นคือส้วมนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดจะต้องเป็นส้วมนะครับ โอเค ได้นะครับ flush นะครับคำนี้แปลว่ากดชักโครกนะครับอ่ะข้อสุดท้ายครับ ambulance parking only นะครับ all others will be ticket or tow นะครับตรงนี้นะครับ จริงๆอ่ะตรงนี้ภาพอ่ะแทนที่จะช่วยใช่ไหมฮะ แต่กลายเป็นว่าภาพข้อนี้หลอกทุกคนได้เต็มๆเลยนะครับ ยังไงฮะ ภาพเนี่ยเป็นลักษณะของรถยกเนาะนะครับ เราอาจจะไปตีความกันแบบอย่างอื่นอ่ะ อย่างเช่นแบบ เฮ้ย รถ รถจะ รถเสีย เรามีบริการรถยกหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ครับ ambulance คือรถฉุกเฉินเนาะอ่ะรถพยาบาลดีกว่านะครับ รถพยาบาล parking only นะครับ หมายถึงที่จอดรถพยาบาลเท่านั้นนะครับ all others นะครับ ข้อนี้ all others ชืบตรงนี้นะครับ all others นี่หมายถึงรถอื่นๆนะฮะเขามี all ด้วยแปลว่ารถอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ will be ticket นี่คำนี้ครับอยากให้รู้ไว้เลยนะครับ เผื่อว่าไปเจอข้อสอบที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับคำว่า ticket คำนี้แปลว่า ticket ปกติแปลว่าตั๋วใช่ไหมฮะ ถ้า ticket ที่เป็น noun เนี่ยนะครับ ticket ที่เป็น noun เนี่ยจะแปลว่าตั๋วนะครับ แต่ถ้า ticket มันเติม ed หรือว่ามันเป็น verb เป็นกริยาเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมวงเล็บไปข้างหน้าดีกว่านะครับ จะแปลว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ใบสั่งเออ ให้ใบสั่งนะครับ ถ้ารถคันอื่นมาจอดตรงเนี้ยนะครับ จะถูก ให้ใบสั่งนี่นะครับ หรือ toll ครับคำนี้นะครับเป็น verb เนาะ toll แปลว่า ถูก ปรับครับนี่ จะให้ใบสั่งแล้วก็ถูกปรับเลยนะ ถ้าคุณมาจอดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้โอ้โหไม่ได้ถามด้วยว่าทำอะไรนะ ข้อนี้ง่ายมาก เขาถามว่า where can you see this sign คุณจะเห็นสัญลักษณ์นี้ที่ไหนครับ ที่จอดรถ ambulance เนี่ย เออ นะครับ คุณจะเห็นที่ไหน ข้อ A ครับ museum พิพิธภัณฑ์ ข้อ B ครับ in a school โรงเรียน ข้อ C in a hospital หรือข้อ D ครับ in a park ครับ ข้อนี้ไม่น่าจะเป็นคำตอบที่ยากนักครับ ข้อนี้แน่นอนครับ hospital อ่านะครับ จบไปแล้วนะครับ สิบ ข้อวันนี้ค่อนข้างไวนะครับ ไม่ถึง สามสิบ นาทีก็จะเน้นย้ำนะครับ ข้อสอบแนวนี้นะครับ อาจจะมองว่าง่ายแต่ที่สำคัญคือสตินะครับ อย่าคิดว่าเห็นภาพแล้วนะครับ จะไม่แปลนะครับ หรือว่าอ่านไม่ครบนะครับ จุดสำคัญของ ข้อสอบแนวทรายแบบนี้นะครับ หรือรูปภาพก็ตามนะครับ คือเราต้องอ่านข้อความในนั้นให้หมดนะครับ เพราะบางทีอ่ะเขาอาจจะเอามาหลอกด้านบนแล้วด้านล่างอ่ะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยข้อสอบก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะนะครับ จะเป็นข้อสอบชั้นเดียวนี่แหละนะครับ อาจจะมีคำศัพท์ที่เราไม่เคยเจอบ้างนะครับ แต่ยังไงก็ littering เนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้จำไว้นะครับ littering นะนะครับ แปลว่าทิ้งขยะอะไรพวกนี้นะครับ ข้อสอบรูปภาพก็อย่างที่เทคนิคให้ไปนะครับ เช็คนะครับว่ามันเป็นมันสามารถบรรยายทางภาพ ได้ตรงไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงเนี่ยเราจะต้องพิจารณาเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ